ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
อ๋อสาธุ เหลือน้ำพริกเหลือน้ำพริก
พี่ได้แล้วแต่ว่านักเรียนขอพี่อะนักเรียนม.1โรงเรียนพี่บุญประชาสรรค์
อ้าวพี่ปองก็นี่แหละใจดีอีกแล้ว อันนี้ทุกคนเล่มนี้ต้องอ่านนะคะใครอยากรู้จักอาจารย์เบียร์โดยเฉพาะคนที่เกลียดอาจารย์เบียร์มึงต้องอ่านเล่มนี้ นะ
<laughs>
อาจารย์เบียร์
รู้เขารู้เราลบ100 ครั้งชนะ100 ครั้ง
อาจารย์เบียร์ตั้งคำถามกับสังคม
ถ้ามึงอยากลบชนะอาจารย์เบียร์มึงต้องเอาหนังสือซื้อหนังสืออาจารย์เบียร์ไปอ่าน มึงเชื่อกูเจ๊งลบ100 ครั้งชนะ100 ครั้งรู้เขารู้เราไม่มีแพ้นะยิ่งเกลียดยิ่งต้องอ่านอ่านปุ๊บมึงจะศรัทธาเลยทีเนี้ยเปลี่ยนจากศัตรูมาเป็นมิตรเลยอ่านให้จบค่ะซื้อไป
พี่อ่าน
เล่มละเท่าไหร่เองเนี่ยเขาขายแค่200เท่าไหร่เองนะคะอาจารย์ค่ะ360
360
ใช่แล้วก็เงินก็ใช้ในการปฏิบัติธรรมด้วยนะคะทุกคนขาช่ำๆ
360
พี่อ่านได้10 กว่าหน้าพี่เอาไปพูดกับนักเรียนพี่วิทยาสารได้ชั่วโมงหนึ่งอ่ะ
20 หน้าเองเหรอคะ
พี่อ่านได้10 กว่าหน้าเพราะว่าพี่เพิ่งได้เมื่อคืน
แล้วก็เอาไปบรรยายให้นักเรียนพอดีเลยใช่ไหมคะ
แล้วน้องไฟเตอร์ที่เป็นเด็กพิเศษเขาขอไป เขาให้น้องไปก็เลยจะขออาจารย์หน่อย
แต่เขาเป็นอย่างนี้จริงนะอาจารย์เบียร์พี่ปองเขาจะเป็นคนแบบว่าใครขอให้หมด
อ๋อ
เป็นลูกหลานพระเวสสันดร
โอ้ดีจังเลยอนุโมทนา
แต่เป็น จริงตั้งแต่เป็นพระแล้วใครขออะไรก็แม่หนูไปขอต้นไม้ต้นที่ดีที่สุดแกก็ให้แพงที่สุดเลือกเอาเลยให้ไม่ห่วงไม่คนไม่ห่วงของ
โอ้
ก็เลยไม่เหลืออะไร
ใจโพธิสัตว์ ใจโพธิสัตว์เนาะ
ไม่เหลืออะไร
แต่ว่าของที่แกให้ส่วนใหญ่เป็นของคนอื่นค่ะไม่ใช่ของตัวเอง
พี่สิ
อ๋อโอเคของพี่ปองเหรอโอเคเอาดูกำลังจะดีอยู่แล้ว อ๋อโอเค
โอ้มีถ่ายรูปไปด้วย
ถ่ายรูปไว้เพราะมีคนขอไปแล้ว
ทุกคนเดี๋ยวอันนี้จะไปใส่แกงพรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้งานวัดพอดีหนูเลี้ยงโรงทานค่ะอาจารย์พรุ่งนี้
โอ้อนุโมทนา
ว้าวน่ารักจัง
ขออนุญาตยืมกระเป๋าไปใส่แกงด้วยค่ะอาจารย์จะโกรธหนูไหมไม่โกรธนะ
อนุโมทนา ได้เลยใส่ได้ทุกอย่าง
พรุ่งนี้เลี้ยงโรงทานค่ะ
โอ้อนุโมทนาด้วย
วันนี้พี่เอาใส่ยาแก้ไอแล้วก็กระเป๋าพี่ แล้วก็ปากกาใส่ได้หลายอย่างของอาจารย์เบียร์น่ารักมากเลยครับ ตอนแรกผมหาที่เปิดไม่เจอครับอาจารย์ทำเนียนมากทำละเอียดมากเลยผมแบบจะใช้มือฉีกอะไรเงี้ยสุดท้ายอ๋อมันมีกาวอยู่อะไรเงี้ยกว่าจะหาเจอน่าจะสัก10 นาทีได้ครับ ละเอียดมาก อยากได้กุญแจกระโถนครับ หมอนกระโถน
รอรอ
หมอนกระโถน
รอยังไม่ได้ผลิตเลย
แล้วก็ผ้าคลุมที่แบบคลุมทั้งขาอะไรเงี้ยเพราะผมขาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ไม่อยากให้ใครเห็นขา
เอออีกแป๊บหนึ่งอีกแป๊บหนึ่ง
อาจารย์ค่ะหนูขอโทษนะข้างหลังหนูนึกว่าเป็นโรงหนูเมื่อกี้หนูมองตั้งนานอ๋อ
อาจารย์
โอ้
ไม่ใช่มันเป็น
ยังมองอาจารย์ยังมองเลย
ไม่รู้ว่าตายแล้วอาจารย์ต้องไปนั่งอะไรข้างโรงแบบนั้นเนาะมันไม่ใช่โรงมันคือฐานพระใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่มันคือตู้ที่เขาวางพระแบบ modern
โอ้ตายแล้วบุญบาปแล้วหนูนึกว่าเป็นเทพนมนะหนูมองเพราะว่ามันมีอันนี้ขึ้นไงหนูนึกว่ามันเป็นเทพนมหนูว่าอ้าวอาจารย์เขาไปนั่งทำไมตรงหนูว่าเป็นจะสอนทำอะไรอีกหรือว่ายังไงอ๋อไม่ใช่สัตว์พระพุทธรูป
นี่เรา นัดทีมเสื้อขาวกันมาใช่ไหมเนี่ย
ก็คุยธรรมะอะค่ะวันนี้ก็เสื้อขาวนิดนึง
อืมดู
แต่พี่ปองระวังไรบินนะ
ทำไมอ่ะ
เสื้อพี่มันเล็กไป มันเห็นชัดไป มันหุบหน่อยเห็นชัดไป
อาจารย์ยิ่งศักดิ์อยู่ไหนเนี่ยตามอาจารย์ยิ่งศักดิ์ให้หน่อย
อาจารย์ยิ่งศักดิ์แกรู้ทุกเรื่องอ่ะแกไม่รู้เรื่องเดียวเรื่องเวลา
โอ้ยแรงมาก
<laughs>
แรงมาก
ที่แสบตา
ไลฟ์นี้เขาบันทึกไลฟ์นี้เขาบันทึกตั้งแต่ต้นไลฟ์เลยนะ
แอบเก็บความในใจไว้ภายในแว่นเลแวนสีดำพี่ไปถอยแว่นเลแวนมาเพราะเพลงนี้เลย
โอ้ยเดี๋ยวหนู บันทึกอันนี้ก่อนบันทึกอันไหนวะ
อาจารย์เบียร์ครับเราไม่มีเรื่องมาล่วงหน้าก่อนทุกครั้งเลยเหรอครับ
ไม่มีเลยรอนี่อาจารย์ยิ่งศักดิ์มาหรือยังเดี๋ยวดูก่อนอ้ำเอายังไม่ใช่เว้ย
เราไม่เคยมีเรื่องก่อนเราคุยก่อนดีไหมครับเราจะได้ไม่ต้องให้อาจารย์กดดันมาก
ไม่ได้เราคุยก่อนได้เลยแล้วคุยประเด็นอะไรวันนี้นั่นน่ะสิ
เวลาผมเป็นวิทยากรนะครับเวลาแบบต้องรอใครเงี้ยผมจะพูดก่อนเพราะว่าคนมาช้าเขาจะได้ไม่ต้องกดดันงานเริ่มแล้วนะเราเสียบเข้าตรงไหนก็ได้อะไรเงี้ยครับอารมณ์ประมาณ
อ๋อกดดันแน่นอน อาจารย์ยิ่งทำไมยังไม่มานะตามอาจารย์ยิ่งหน่อยเนาะอาจารย์น้องยิ่งเนี่ย
เรื่องความรักไหมช่วงนี้สังคมมันไปทางเรื่องนี้มากเลยฮะเพราะว่าอาจารย์พูดว่า
เหรอ
เราต้องอะไรนะรู้ธรรมะพุทธเจ้าเพื่อที่จะละตัณหาละกิเลสอะไรเพื่อเข้าสู่นิพพานอะไรที่หนังสืออาจารย์ที่เกริ่นนำตอน 2-3 หน้าแรกครับ
ความรักจริงๆเราพูดไปแล้วตอนช่วงวันวาเลนไทน์ตอนนั้นเหมือนจะเชิญคุณแพรรี่มาแต่เหมือนติดเซอร์ไพรส์ติดเคลียร์ใจ <laughs> วันที่ 14
เออเขาพูดไปแล้วพี่ปองอ่ะรู้มากจะมาเรื่องแต่ความรักความอะไร
ใช่ วันที่14พอดี ตอนนี้มีประเด็นอะไรนะประเด็นเจ้าพี่กับน้องหญิงเหรอ
ท่านพี่น้องหญิงก็เอาไปแล้วแต่ก็ล่าสุดก็มีประเด็นเรื่อง
ช่วงนี้
ความรักที่มัน อาจจะใช้คำว่าไงดีอ่ะพี่ปอง
ลิ้นจี่กับเบสลิ้นจี่กับเบส
ใช่เหรอเขาไม่ได้ชื่อนี้นี่
ก็เขาชื่อลำไยกับบอสเราใช้เป็นลิ้นจี่กับเบสไง
<laughs> อ๋อ อ๋อแดนเซอร์เหรอ
อืม
ผมมารู้จักทั้งสองคนนี้
ไม่รู้มีประเด็นอะไรไหมไม่ค่อยรู้เรื่อง
ผมรู้จักทั้งปุ้ยแอลกอฮอล์แล้วรู้จักลำไยด้วยผมมีไลน์มีอะไรด้วยก็เลย ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าอะไรก็ให้กำลังใจทั้งคู่ครับ
อ๋ออะไรที่นี่คุยประเด็นนี้คุยยังไงล่ะไม่รู้เรื่องเลยเรื่องอะไรไม่รู้
ประเด็นนี้ผมว่าคือมันงี้ฮะอาจารย์ก็คือว่าลำไยเขาก็รับแดนเซอร์แล้วเขาก็เหมือนไปรักกันไปอะไรยังไงกันแล้วก็ ปุ้ยแอลกอฮอล์เป็นเขาชื่อวงแอลกอฮอล์ครับตัว L แล้วก็กอไก่ฮอนฮูก เขาก็เป็นแฟนกันแล้วถึงจุดหนึ่งก็ประกาศเลิกกันโสดอะไรอย่างนี้ครับ แต่เหมือนเขาก็พยายามจะมา งอนง้อกันอยู่แต่ว่า
อืม
มันก็ขยายไปใหญ่โตอาจารย์ไปออกในโหนกระแสที่ทำให้อาจารย์ดังเปรี้ยงป้างโหนกระแสมีสองอย่าง ถ้าดีก็ดังไปเลย ถ้าลบๆก็จะลบมากเลยอะไรเงี้ยฮะก็ น้องเขาก็มาออกรายการ ก็เหมือนว่าเรียกเงินแฟนของน้องคนนี้เรียกเงิน5 ล้านจริงๆตอนแรกมีข่าวว่า10 ล้านจริงๆเรียก5 ล้านแล้วก็เขาได้ไป2 ล้านเหมือนเซ็นสัญญาด้วยว่าจะต้องไม่พูดเรื่องนี้ให้สาธารณชนทราบ แต่สุดท้ายก็เหมือนเขาพูดแต่วันนี้พอมาออกรายการก็พลิกอีกแล้วเหมือนเขาไม่ได้เป็นคนส่งข้อมูลให้ ช่องอีซอขยี้ข่าวมั้งครับ ก็กลายเป็น ไม่รู้ใครเป็นคนส่งข้อมูลเหมือนจะมีคลิปมีอะไรด้วยมันเกี่ยวกับเรื่องความรักตัณหาความต้องการ ความรู้จักพอไม่รู้จักพออะไรประมาณนี้ฮะอาจารย์ เรื่องการนี่แหละที่ก่อให้เกิดปัญหาประมาณนี้ครับ
อืม
ผมไม่แน่ใจผมอธิบายได้ดีไหมแพรรี่อธิบายซ้ำหน่อย
อ๋อเรื่อง
ไม่มันก็มันอธิบายได้มันพูดได้แต่เราต้องพูดแบบกรณีแบบกว้างๆเพราะว่ามันต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่ามันเป็นเรื่อง
อ๋อ มีคนบอกว่าเอาเรื่องอื่นค่ะเพราะเรื่องนี้อาจจะโดนฟ้องได้โอเคจบ
ใช่ใช่ใช่หนูว่าเราเพราะว่าเรื่องแบบนี้เราไม่สามารถลง detail ได้เลยเพราะว่ามันเป็นเขาจะพูดทำนองว่ามันไม่ใช่เรื่องที่มันเป็นประโยชน์กับสาธารณะเรื่อง เรื่องรักเรื่องเลิกเรื่องชู้อะไรของใครเนี่ยเราไม่มีสิทธิ์ไปวิพากษ์วิจารณ์เขามันเป็นเรื่องส่วนบุคคลแล้วก็มันไม่ได้ประโยชน์กับสาธารณะนะคะเราไปอย่าไปพูดเลยหนูว่ามันไม่ได้อะไรหรอก
เพราะตอนนี้ข้อความมาเพียบเลยพูดเรื่องอื่นแต่ค่ะอันตรายค่ะ
ไม่ได้
อืมอืม
มันไม่ได้อะไรกับเรามันไม่ได้อะไรกับเรา
ตรงนี้คนฟังอยากฟังเรื่องอะไรดีกว่าหมื่นกว่าคน14,000 คนในช่อง
อ่ะอย่าฟังเรื่องอะไรก็ว่ามาค่ะ เรื่องนั้นพักก่อนใครอยากรู้ก็ไปติดตามจากรายการโหนกระแสแล้วกันเราขอไม่วิพากษ์วิจารณ์ละกันจบ
เอออยาก เออมันมีประเด็นอะไรตอนนี้
อืม
อย่างวันนี้ผมไปพูดกับนักเรียนก็เรื่องแต่มันก็เป็นเรื่องทั่วไปฮะคุณธรรมจริยธรรมในการ ใช้ชีวิตธรรมะที่เหมาะกับนักเรียนที่กำลังจะจบม.6 อ๋อใช้โทรศัพท์เป็นทุนไม่ใช้ให้เป็นโทษ ใช้โทรศัพท์ให้เป็นทุนไม่เป็นโทษ อันนี้ที่ผมไปพูดวันนี้นะครับ
อ๋อมีคนบอกว่าเทพออติมัส
แต่ผมไม่รู้
เออไม่น่าเชื่อนะมีคนไปไหว้จริงนะหนูงงมากเลยมันไปถึงขั้นนั้นแล้วเนาะ
ประเด็นนี้เนาะประเด็นนี้เนาะ นี่อาจารย์น้องยิ่งมาแล้วตัวคนตั้ง
ไอ้คนชงคำถามมาแล้ว
ตัวตั้งประเด็นเนี่ย
อาจารย์ยิ่งศักดิ์มาแล้วกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เททิ้งสวัสดีครับอาจารย์เปิดกล้องเลยครับอาจารย์เปิดกล้องครับ
เดี๋ยวต้องแกอาจารย์ยิ่งศักดิ์ต้องรอแกนิดนึงเพราะแกจะต้องแบบทำโทรศัพท์นิดนึงมาละมาละ สวัสดีอาจารย์ยิ่งศักดิ์จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
นมัสการทุกท่านเจ้าค่ะ
เจริญพร
เป็นอาจารย์นะคะต้องใช้ศัพท์ให้มันถูกต้องหน่อยเดี๋ยวเด็กเอาเป็นแบบอย่าง
มาสิ
อ๋อแค่นี้ดูไม่ออกเหรอว่ากูแดกดันเหน็บแนม
<laughs>
เออถ้าสองท่านข้างบนน่ะได้อยู่แต่หนูก็ผมหนูก็ดกดำอยู่นะ
<laughs> มึงจะขิงไปให้ชนะเพื่ออะไรฮะแพรรี่
ก็ไม่รู้ที่แบบมาถึงก็นมัสการเลยอ่ะ
อาจารย์
คิดให้รู้นะว่าฉันคิดถึงทุกคนน่ะ
อยากกินเค้กทุเรียนอาจารย์
อ๋อ
ฮะ
อยากกินเค้กทุเรียนอ่ะ
เดี๋ยวส่งไปให้เน่วันนี้ต้องก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์เบียร์นะคะเด่นก็ไม่อยากมาขอบคุณตรงนี้ประเดี๋ยวทุกคนจะอิจฉาริษยาฉันได้หนังสือฉันได้กระเป๋าไว้ใส่กับข้าวกับปลาไปตลาดสวยงามมาก
สาธุ
อ้าว
<laughs>
ขอบคุณอะไรคะขอบคุณอะไรนะคะขอบคุณขออีกทีค่ะ
จริงป่ะ
อาจารย์เบียร์คะเดียนทำไปด้วยมารยาทแต่ไม่คิดว่าจะเจอคนอื่นพยายามจะเอาชนะนะคะ
เอา อาจารย์พูดมัน
ดูท่าทางไลฟ์นี้จะคุยไม่ได้นานนะคะคงต้องมีตบตีกันแล้วล่ะค่ะ
แล้วประเด็นคือขึ้นมาด้วยความมั่นใจด้วยนะ
ใช่ฉันอุตส่าห์จะขอบคุณให้มันดูเป็นกิจจลักษณะก็ถูกปาดหน้า
เขาขอบคุณ
อาจารย์เบียร์ค่ะเวลาอาจารย์เบียร์จะคบใครอาจารย์คงต้องดูนะคะนิสัยใจคอบางคนแรงค่ะ เรียนคิดถึงค่ะทั้งสามท่านกำลังคุยเรื่องอะไรคะเผื่อเดียนแต่วันนี้ที่เข้ามาเนี่ยอาจารย์เบียร์เดียนคุยหลายครั้งแพรรี่เดียนรู้จักวันนี้เดียนดีใจเดียนได้คุยกับท่านสมปองนะคะ
สวัสดีครับอาจารย์ยิ่งศักดิ์คิดถึงคิดถึง
นั่นแหละอาจารย์ต้องถามพี่ปองเยอะๆค่ะ
เดียนชอบมากเดียนติดตามนะคะคุณสมปองคะตอนนี้สุขภาพเป็นยังไงบ้างสบายจิตสบายใจไหมคะ
ก็ 80-90% นะครับอาจารย์ยังไม่ฟื้นเต็มที่ครับแต่พอได้พัก
ไม่เป็นไรเดียนว่ามันไม่ได้ป่วยหรอกค่ะเพียงแต่แค่เธอคบคนผิดสิ่งแวดล้อมไม่ดีอะค่ะ
อุ๊ย
โอ้ยแรงมาก
ไม่กล้า
อันนี้หมายถึงใครเหรอ
ทำไมล่ะ
หมายถึงหนูเหรอ
จะไปรู้เหรอ
อ้าวเหรอ
ท่านสมปองเจ้าค่ะคบกับยิ่งศักดิ์นะคะจะมีแต่จิตใจสบายค่ะ
ผมจะเริ่มคบอาจารย์ยิ่งศักดิ์แต่วันนี้เลยครับอาจารย์
ได้ค่ะเราคบกันแบบลึกซึ้งเลยนะคะ
ไม่รู้เหรอเขาก็จะแต่งงานปลายปีนี้นะคะ
ก็เรื่องของเขาไม่ได้เกี่ยวอะไรนี่ถึงเขาแต่งงานเขามีเมียกูก็ไม่ได้ยุ่งกับเมียเขากูยุ่งกับผัว
เดี๋ยวก็ได้ไปออกโหนกระแสอีกหรอกเอาเท่าไหร่ดีล่ะ2 ล้านพอหรือ
ไม่ได้สิ ไม่ได้สิไม่ได้สิ
อ๋อไอ้โหนกระแสไม่ค่ะตอนนี้ทุกคนก็ดูแต่ยิ่งคุยยิ่งลึกค่ะ
เปล่า
นี่
เออ
ยิ่งกว่ายิ่ง
ก็ดูแต่พอดูแต่ใครจะไม่ดูว่าเปิดมาเทปแรกเอาลุงป้อมไปอย่างเงี้ย ทำไมจะไม่ดูล่ะ
ลุงป้อมเลยเหรอ
อะไรจะเห็นว่าโอ้ตายรายการนี้เขาเลิศเนาะเขาเอาลุงป้อมไปนั่งในรายการได้
พูดเป็นเล่น
ท่านน่ารักนะคะ
น่ารักก็เลยก็มีการมีอาจารย์คนเดียวนั่นแหละที่เขายอมไปให้นั่งสัมภาษณ์อ่ะหนูก็ไม่เคยเห็นพิธีกรคนไหนสัมภาษณ์ลุงป้อมได้นะเอาดีๆ
ไม่หรอก เอาจริงเหรอคะ
จริงหนูไม่เคยเห็นเขามีแต่อาจารย์คนเดียวนี่แหละ
แต่เด้นกลับดีใจค่ะท่านประเดิมรายการแล้วท่านก็ทำให้ทุกคนเห็นว่าลุงป้อมก็น่ารักนะในอีกหนึ่งมุมที่ไม่เกี่ยวการเมืองอะ
อืม
นะ
ลุงป้อมเป็นคน
เนี่ยก็เหมือนกับทุกๆคนที่อยู่ตรงนี้ค่ะเดียนมีความรู้สึกเป็นส่วนตัวว่าเนี่ยพอเรามาคุยกันสี่จอนั่งคุยกันแบบนี้ เดียนว่าคนที่ติดตามอยู่จำนวนเท่าไหร่นะคะกี่หมื่นเนี่ย
13,000นะ
13,000
ก็จะมีความสุขที่ได้เห็นพวกเรามานั่งคุยกันแล้วได้แชร์ความรู้สึกและความคิดกัน เดียนอยากให้ท่านมหาสมปองพูดก่อนเลยค่ะอยากพูดอะไรเดียนจะรับฟังค่ะ
ก็จริงๆผมฟื้นจากอาการซึมเศร้าแต่น้องแพรรี่วิเคราะห์ว่าจริงๆผมอาจจะไม่ได้เป็นก็ได้อาจจะแบบเหมือนคนเกษียณน่ะเคยมีคนดูแลเอาใจเคยออกรายการเยอะเคยทำงานทุกวันแล้วมันหายไปเยอะมันก็อาจจะทำให้ ดูเศร้าๆไปเนี่ยแต่ว่าถ้าคุณสมบัติ10ข้อผมเข้าประมาณ 7-8 ข้อเลยนะอาจารย์ผมก็เลยคิดว่าผมเป็นแต่ถามว่าผมไปให้หมอตรวจไหมก็ไม่ได้ไปหรอกแต่ว่ามันก็มีอาการเช่นปิดม่านมืดๆนอนไม่ไป เคยไปไม่ฟังเพลงที่เคยฟัง ไม่สนุกสนานเหมือนเดิมเบื่ออาหาร นอนเป็นหลักอะไรเงี้ยประมาณ2 ปีกว่าๆเหมือนกันแล้วก็มันจะเป็นเบลอๆฮะ ก็คิดว่าตัวเองเป็นแหละแต่เห็นแพรรี่ให้กำลังใจว่าก็อาจจะไม่เป็นหรอกอาจจะแบบ อะไรอย่างนี้ก็ได้อะไรอย่างนี้ครับแต่ว่าถ้าสมมติเป็นก็น่าจะฟื้น 80-90% แล้วก็อย่างที่ฝากน้องแพรรี่เราเคยพูดตอนเป็นพระมหาสมปองพระมหาไพวันว่า ต้องอย่าไปบอกเขาว่าสู้ๆนะ ข้ามพ้นไปให้ได้คนอื่นทำได้เราต้องทำได้ไม่ได้เราต้องพูดแค่2ประโยคว่าอยู่เคียงข้างนะแล้วก็พร้อมรับฟังอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งผมไม่คิดว่าผมจะได้ต้องเอามาใช้กับตัวเอง ก็เลยอยากจะถ่ายทอดตรงนี้ให้กับผู้คนรอบข้างว่าเป็นกำลังใจให้ถ้าคนปกติก็พูดได้เลยครับสู้ๆฝ่าฟันไปให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับตอนนี้ผมใช้คำพูดนี้ตรงนี้ได้นะอาจารย์อยากจะให้กำลังใจอะไรผมไหมครับ
เด่นคิดอย่างนี้ค่ะ เด่นเรียกมหาสมปองเหมือนคนอื่นได้ไหมคะ
ได้เลยครับ
คุณพี่มหาคะเด่นอยากเรียนแบบนี้ค่ะไม่ได้อยากจะบอกว่าป่วย และเด่นจะบอกว่าเอ้ยไม่ป่วยเราไม่ต้องไปคิดมากไม่เอาฉันก็จะไม่พูดเพราะฉันรู้ว่าโรคซึมเศร้ามันมีจริงมันคือเคมีในสมองซึ่งเนี่ยมีความรู้สึกว่าเลือดเราร่างกายของเรามันวิ่งไปเนี่ยมันเกิดจากการอาหารการกินแล้วมันเกิดจากจิต ซึ่งอาจจะทำให้มันหลั่งสารนั่นนี่นู่นหรืออะไรเดียนไม่รับรู้ถ้าอธิบายกับเป็นในทางวิทยาศาสตร์โลกนี้มันมีจริงๆแล้วเวลารักษาก็ต้องกินยาซึ่งก็เคมีอีก ไปปรับเคมีเดียนก็ว่าเดียนก็ไม่ได้เถียงกับหมอนะคะหมอจะจ่ายยารักษาเรื่องของหมอเดียนมีความรู้สึกว่าถ้าเป็นแบบนี้ มหาคะเดียนคิดว่าโอสถวิเศษสุดคือธรรมะค่ะ เดียนคิดเองบางทีนะคะเขาเรียกว่าอะไรนะคะขี้ฝุ่นเข้าตา ท่านมหาคะเดียนไม่กล้าสอนมหาหรอกค่ะ
สอนเถอะครับ
แต่เดียนอยากบอกกับมหาตรงๆนะคะ มหากลับไปสวดมนต์แบบซีเรียสมากเหมือนวันที่บวชใช้ชีวิตตัวคนเดียวถึงแม้จะปิดประตูวันนี้ปิดประตูห้องอยู่ในที่มืดๆมหาก็เลยป่วยแต่วันเก่าๆมหานั่งในโบสถ์แล้วก็ภาวนา ศีลสวดมนต์เรียนว่าทำไมมหาถึงได้สว่างไสวและเจิดจรัสทางความคิดเรียนมีความรู้สึกเรียนไม่ได้อยากให้มหากลับไปบวชแต่อยากให้มหาลองเปรียบเทียบดูว่า บางทีการนั่งอยู่คนเดียวการไม่อยากกินข้าว กลายเป็นซึมเศร้า แต่เมื่อก่อนอยู่ในโบสถ์คนเดียวนั่งสวดมนต์ทำอะไรต่ออะไรทุกอย่างอาหารก็กินแค่วันละมื้อเดียว อย่างอาจารย์เบียร์วันละมื้อ มหาบวชอาจจะวันละสองมื้อเน้นก็มีความสุขก็ไม่ได้กินข้าวครบทำไมวันโน้นมหามีความสุข ทำไมวันนี้ไม่มีความสุขเพราะฉะนั้นยิ่งศักดิ์เองไม่เคยบวชเลยยิ่งศักดิ์เนี่ยเรียนรู้หมดทุกศาสนาแต่อยากจะบอกกับมหาว่าธรรมะอยู่ที่ใจ เราจะมองสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเราและกับคนอื่นว่านี่คือกรรมเวรนี่คือทุกข์ก็อยู่ที่เราเป็นผู้กำหนดว่าเรามองเป็นแบบไหนแต่เราก็มองกับตัวเองว่าบางทีเรามองคนอื่นนะเนี่ยแพรรี่นะกรรมเวรของมึงนะเนี่ยอาจารย์เบียร์นะฉันว่าอาจารย์กรรมเวรจริงๆเลยอย่างนั้นอย่างนี้ก็คือวิพากษ์วิจารณ์ชาวบ้านไปทั่วแต่คนจำนวนมากไม่เคยมองตัวเองไม่เคยส่องกระจกกระจกมองก็เห็นแต่เป็นสังขารนะคะแต่มองเข้าไปให้ทะลุใจตนเองนั้นทำไมคนจำนวนหนึ่งยังทำไม่ได้เรียนเพิ่งมาเข้าใจสิ่งเนี้ยตอนเรียนตั้ง70กว่าแล้วอ่ะเรียนถึงมีความรู้สึกว่าก่อนตายฉันเข้าใจในหลายสิ่งหลายอย่างนะไม่มีสิ่งใดที่ประเสริฐสุดเรียนรู้อะไรไปก็เท่านั้น เท่ากับการเรียนรู้จิตของตนเองแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าฉันสบายใจอะมหาฉันถึงอยากให้มหามาคบฉันเดี๋ยวฉันทำกับข้าวให้กินมหาจะมีความสุข จริงค่ะ
โอเคนะอาจารย์หนูเห็นภาพเลยครับขอบคุณมากๆเลยอาจารย์มันเป็นประโยชน์มากนะอาจารย์เวลาที่เราอยู่ในสถานการณ์นี้แล้วมีคนมาแบบ เนี่ยอยู่เคียงข้างเรารับฟังเราแล้วก็
เดียนรักมหามากนะและเดียนเป็นกำลังใจเดียนไม่ได้ตอแหลนะคะเดียนตอแหลไม่เป็นเหมือนใครบางคนตัวแถวนี้นะคะแต่เดียนเป็นคนที่แบบเดียน
ระบุชื่อมาเลยค่ะตอแหลมันเป็นการดูหมิ่นซึ่งหน้าจะได้ฟ้องกันไป
ไม่หรอกค่ะเดียนไม่ทำอย่างนั้นหรอกเดียนไม่ใช่ ไม่เดียนไม่ใช่คนจิตใจเลวร้ายแบบนั้น
อาจารย์จะมาดูหมิ่นซึ่งหน้าอย่างนี้ไม่ได้นะคะมันเป็นการดูหมิ่นซึ่งหน้า
ไม่ค่ะไม่ค่ะ ใจร้ายไม่เมตตาเราเลยท่านมหาคะเดียนมีความรู้สึกอย่างนี้
อ้าว อาจารย์ลองนึกดูว่ามันมีอยู่แค่นี้ถ้าไม่ใช่หนูคืออาจารย์เบียร์แล้วนะที่อาจารย์ด่าเมื่อกี้
ก็อาจจะเป็นอาจารย์เบียร์ก็ได้มึงร้อนตัวทำไม
อ๋อโอเค อาจารย์รับไปอาจารย์เบียร์รับไปค่ะจบ
ค่ะ มหาคะอาจารย์ยิ่งศักดิ์อยากจะเรียนมหาแบบนี้นะคะอาจารย์ยิ่งศักดิ์ว่าท่านมหาเนี่ย เรียนเยอะแล้วก็มีความรู้มาก แต่ทางโลกอ่ะ ท่านมหาอาจจะแบบไม่ทันได้รู้เยอะพอท่านมหาศึกออกมาเสร็จอ่ะยิ่งศักดิ์มีความรู้สึกว่า ถ้าเปรียบเทียบศึกมาไล่เลี่ยกันอ่ะแพรรี่เขาเอาตัวรอด แพรรี่มันเก่งกาจมากสมมุติว่าหล่อนไม่ได้อยู่ตรงนี้ มหา
ไม่ใช่
สู้อีนางแพรรี่มันไม่ได้หรอกมันเก่งกาจมันรอบตัวเข้าใจค่ะแต่ตอนนี้ฉันกำลังจะบอกให้อาจารย์ท่านมหาสมปองเข้าใจว่าบางทีการเรียนรู้ในเรื่องของทางโลกบางทีอาจจะซึมซับได้ไม่เท่าเทียมกันอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าท่านมหาเปรียบเทียบตัวเองกับการเจิดจรัสในวงการบันเทิงความสวยแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างอย่างแพรรี่เนี่ยเราก็จะมีความรู้สึกเสียใจชีวิตต้องเป็นแบบของเราอย่างชีวิตวันนี้เดียนไม่สวยเดียนไม่ได้มีแฟนน่าเอ็นดูเดียนไม่ได้ขายของขายดีขายดีเหมือนคนบางคนเดียน
ไม่ใช่อาจารย์มันคนละอย่างกัน อาจารย์นี่ชอบเรียบท่านอาจารย์นี่ชอบแวะข้างทางตลอดนะ
ไม่เดียนไม่เปรียบเทียบไงแพรรี่เดียนไม่เปรียบเทียบไงเดียนไม่เปรียบเทียบเพราะฉะนั้น
โอเคค่ะ อาจารย์เบียร์ช่วยควบคุมการสนทนาในวันนี้ด้วยนะคะ
ไม่นะแพรรี่ฉันไม่เคยคิดอะไรไม่ดีกับเธอฉันรักเธอนะ
อาจารย์พูดดีค่ะอาจารย์พูดต่อเลยค่ะหนูจะฟัง
ค่ะเดียนอยากจะบอกกับแบบท่านมหานะคะว่าบางทีการที่เรามีวิถีเป็นแบบตัวเราเอง ช้าหรือเร็ว เราก็จะพบกับความสุขในแบบที่เราทำเอง มนุษย์ทุกคนนะคะสมมุติเกิดมาตั้งแต่เด็กจนตาย ชีวิตเหมือนวิ่งผลัด4 คูณ 100คนบางคนเกิดมาวิ่งสตาร์ทจุดแรกคว้าไม้ได้พอเขาบอกปุ้งกูวิ่ง ชีวิตดีจังเลย พอไม้สองกูก็รับแล้วก็วิ่งโอ้ยชีวิตดูสวยงามทำไมนะวิ่งเร็วเร็วเข้าลู่เข้าเส้นชัยแต่รู้ไหมไม้สี่อาจจะหกล้มหน้าเส้นชัยก็ได้ แต่ในขณะที่คนบางคนเกิดมาไม้หนึ่งโอเคไม้สองสะดุดไม้สามก็ยังไม่ค่อยดีแต่รู้ไหมคะเส้นชัยอาจจะรออยู่ข้างหน้าก็ได้ เพราะฉะนั้นมนุษย์ทุกคนเกิดมาย่อมมีลู่แห่งชีวิตเป็นของตนเองโดยไม่มีความจำเป็นจะต้องมานั่งพะวงว่าช่วงไหนดีช่วงไหนเสียแต่ทำทุกวันนี้ให้ดีที่สุดแบบที่อาจารย์เบียร์พยายามจะบอกว่าอยู่กับปัจจุบัน เดียนฟังอาจารย์เบียร์ค่ะชีวิตเดียนแตกฉานค่ะไม่ใช่เหมือนดอกบัวบานนะคะเดียนนี่เหมือนกระด้งกระจายเลยค่ะตอนนี้ค่ะ แพรรี่เธออิจฉาริษยาอะไรฉันดูสแยะปาก
อ๋อหนูไม่มีความอิจฉาในชีวิตใครเลยค่ะเพราะว่าชีวิตหนูรู้สึกหนูชีวิตหนูเป็นคนชีวิตเต็มมากจนไม่รู้สึกว่าต้องอิจฉาใครคนที่หนูเมื่อวานนะหนูไลฟ์หนูก็พูดอย่างนี้แหละบอกว่าคนที่อิจฉาคนอื่นมักเป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบไม่สำเร็จหรือว่าเอาดีด้วยตัวเองไม่ได้ก็เลยทางสุดท้ายที่เขาจะทำก็คือเขาจะนั่งอิจฉาแล้วก็ดูแคลนคนอื่น ผลของเขาที่เขาจะ
ทีนี้มาท่านมหาค่ะท่านมหามีอะไรไม่สบายใจสมมติว่าเดียนนั่งอยู่ตรงนี้เดียนเป็นเพื่อนที่รักแล้วก็ห่วงใยมหาสมปองมากเลยเดียนมีความรู้สึกว่ามหาคะมหาอาจจะพูดอะไรกับใครไม่ได้หมดทุกเรื่องแต่มหาก็พูดกับเดียนได้นะคะทุกเรื่องค่ะเดียนรับฟังค่ะจะสุขจะทุกข์จะช้ำชอกแค่ไหน มีความทุกข์อะไรมหาโยนมาเถอะค่ะเดียนรับให้หมดเลยแล้วมหาจะมีความสุขค่ะ
เดี๋ยวปัดเบิก100,000เหมือนแพรรี่เลยซะเลย
เบิก100,000เหรอคะอันนี้ไม่ดีค่ะเพราะมหากำลังจะเอาความทุกข์
ก็อาจารย์ไม่ต้องอารัมภบทเยอะนะอาจารย์ขอเลขบัญชีไปแล้วก็โอน100,000ที่ปองก็จะมีความสุขและพอจบ
มหาคะเด่นจะเรียนแบบนี้นะคะเงินทองค่ะ
เรียนอีกแล้วเรียนอีกแล้วนะ
เงินทองเป็นสิ่งซึ่งเป็นทุกข์เป็นกรรมเป็นเวรค่ะความสุขบนโลกใบนี้ไม่จำเป็นต้องมาเปรียบเทียบเป็นเงินถ้ามหามองความสุขเป็นเงินแล้วก็แสดงว่ามหายังหาความสุขไม่เจอจนวันตายค่ะพระสุขที่แท้จริงนะคะต้องปราศจากซึ่งโลภะโทสะโมหะค่ะวิว
เออ ตายละ พระภิกษุณี
อาจารย์เขาบอกที่สุดในความ
ต่อไปขออนุญาตเรียกว่าพระภิกษุณียิ่งศักดิ์นะคะ
โอ้โห
ไม่ต้องค่ะอย่าเอายศถาบรรดาศักดิ์อะไรทางพระมาใส่เดียนเป็นคนปกติศีลห้ากูยังเอาไม่รอดเลย
โอเค โอเคค่ะอืม
อาจารย์เขาบอกว่าที่สุดแห่งความเสียดายคือตายแล้วใช้เงินยังไม่หมดที่สุดแห่งความสลดคือใช้เงินหมดแต่กูยังไม่ตาย
เออ
ผม
อันนั้นก็ต้องแล้วแต่คนจะคิดเพราะคนบางคนนะคะนอนรอความตายไม่เห็นต้องใช้เงินลูกหลานก็มีทุกคนก็ดูแลทำไมเขามีเงินจนลมหายใจสุดท้ายมาจุนเจือค่าอยู่ค่ายาทั้งที่ตัวเองก็นอนง่อยหาเงินไม่ได้มาตั้งนานมันก็คือพระเจ้าให้เรามาเกิดย่อมให้วิถีแห่งชีวิตจนลมหายใจสุดท้ายพระเจ้าจะกำหนดลมหายใจสุดท้ายให้เราว่าเราจะไปแบบไหน Don't worry ค่ะปฏิบัติดีปฏิบัติงามณวันนี้ณบัดนาวค่ะ
ดีเลยพอเวลาพูดประเด็นเรื่องนี้ขึ้นมาเมื่อกี้ก่อนหน้าอาจารย์ยิ่งศักดิ์มาก็มีคนบอกว่าอยากให้พูดประเด็นเรื่องของการที่มีคนเนี่ยไปอ้อนวอนร้องขอ กับ
ค่ะ
หุ่นยนต์ออ t ติมัสพาย ก็เลยว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์พูดประเด็นนี้ขึ้นมาพอดีเรื่องของที่ว่ามีคนโดนบันดาลกำหนดชีวิตชะตาชีวิตเราก็เลยมองว่า มองประเด็นเอ๊ะแก้วใส่อะไร
อาเน็ตกำลังจะกินน้ำอัดลมค่ะ
อ๋อน้ำอารมณ์นะโอเคนึกว่าองุ่นนะ ก็เลยว่าเราแบบมาคุยลองคุยประเด็นนี้เพราะว่าตอนนี้ก็น่าจะเป็นประเด็นสำคัญทางสังคมแล้วก็เหมือนอาจารย์เคยพูดประเด็นเนี้ยไปทีนึงแล้วมีคนตั้งคำถามแล้วก็ว่าไปแล้วเหมือนประมาณว่าเจ้าของหรืออะไรสักอย่างก็เหมือนแบบ ด่าแต่ไม่แน่ใจว่าด่าจะหรือเปล่าอาจจะด่าคนอื่นก็ได้อะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนกับประมาณว่าไม่ไปยุ่งอะไรความเชื่อคนอื่นเขาเขาจะทำเขาขอแล้วเขาได้จะไปอะไรจุ้นจ้านอะไรกับความเชื่อเขาอะไรประมาณเนี้ยทีนี้ก็เลยว่า เรามองมุมเนี้ย แต่ละคนมองมุมยังไงว่ามันมีจริงๆนะตอนเนี้ยมันมีจริงๆที่คนเนี่ยเข้าไปบนแล้วได้แล้วแก้แต่มีบางคนเนี่ยคือไปทำเป็นคอนเทนต์แล้วก็แก้ไปเป็นคอนเทนต์เพื่อให้มีคนเนี่ยติดตาม เพราะฉะนั้นตอนเนี้ยมันมีสองมุมมุมนึงเนี่ยคือทำเพื่อเอาคอนเทนต์อีกมุมนึงเนี่ยคือไอ้คอนเทนต์เนี่ยมันเสื่อไปจนคนเนี่ยเข้าใจจริงๆว่า มันขอได้เพราะเขาบอกว่ามันได้จากเศษซากรถที่ คนเนี่ยไปขับรถชนมีการตายบ้างอะไรบ้างก็เลยเป็นเหมือนแบบมันเป็นความเฮี้ยนที่เวลาไปขอแล้วมันก็เลยได้ มันมีสองมุมตอนนี้
ก็ถ้ามันดีจริงแล้วมันก็ตายทำไมล่ะมันตายโหงทำไมล่ะถ้ามันดี
<laughs>
ตายคาซากรถทำไมล่ะขนาดชีวิตมันตอนมันอยู่มึงยังประมาทตายเลยแล้วมึงจะมาศักดิ์สิทธิ์
เออเอาคุณแพรรี่ก่อนเลย
อาแพรรี่มีความเห็นยังไงที่คนเข้าไปไหว้หุ่นยนต์
อะไร เพราะมันไร้สาระอาจารย์มันเลอะเทอะเปื้อะเปื้อนเกินไปแล้วก็เวลาเราเห็นแบบเนี้ยเราก็ต้องช่วยกันพูดบ้างเพราะว่าถ้าไม่ช่วยกันพูดสังคมมันก็พากันไปแบบ ไม่รู้สินะหนูจะใช้คำว่าอะไรในการเปรียบเทียบก็ไม่อยากใช้คำที่มันแรงมากเดี๋ยวมันก็จะเป็นประเด็นอีกคนก็จะว่าเราไปดูถูกความเชื่อคนอื่นอีกนะอาจารย์นะมันจะไม่พ้นไปอย่างเงี้ยแต่ว่าเอาจริงๆแล้วโดยความเป็นสังคมเป็นหมู่ชนเนี่ยเวลามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นอ่ะมันไม่สามารถแยกได้หรอกว่านี่ปัญหาของมึงอันนี้ปัญหาของกูปัญหาของคนคนนึงอาจจะส่งผลต่อใครอีกหลายคนได้หมด ใช่ไหมคะเหมือนมีคนในครอบครัวเราคนนึงเชื่ออะไรที่มันไม่เป็นแบบเนี้ยและความเชื่อเนี้ยโดยที่สุดท้ายแล้วมันก็นำความลำบากใจไม่สบายใจมาให้กับคนที่อยู่ในครอบครัวสมาชิกในครอบครัวก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมแม่เริ่มเป็นแบบนี้ทำไมพ่อเริ่มเป็นแบบนี้ไม่งั้นมันจะมีคนที่แบบ พาลูกหรือพาใครไปให้อาจารย์เบียร์นั่งเทศได้เหรอก็แสดงว่า จริงๆทุกคนน่ะมันเกี่ยวเนื่องกันไปหมดแหละ สังคมก็เหมือนกันถ้ามันมีคนในสังคมส่วนหนึ่งที่ไปเฮโลแบบเนี้ย กับอะไรที่มันเป็นความเชื่อที่มันไร้สาระได้เลยที่สุดท้ายแล้วกว่าจะรู้ตัวได้กว่าจะคิดได้ก็เสียเงินเสียทองเสียเวลาเสียอาชีพการงานสภาพจิตใจก็ย่ำแย่หดหู่เศร้าหมองโดยที่สุดท้ายแล้วมันก็ต้องพึ่งคนอื่นในการช่วยดึงมันขึ้นมาตอนนี้มันยังไม่วิ่งหาคนหรอกเพราะว่ามันยังรู้สึกว่ามันยังอยากจะเชื่อมันยังอยากจะลองแต่อีกหลายๆเคสที่หนูเห็นก็คือพอเวลาที่มันแบบลองไปแล้วเชื่อไปแล้วชีวิตมันพังไปแล้วสภาพจิตใจมันย่ำแย่ไปแล้วอันนี้แหละมึงก็มาวิ่งแลกแหกกระเจิงขอให้สื่อช่วยบ้างบางเคสโดนหลอกก็ขอให้สื่อช่วยบางเคสจิตใจย่ำแย่หดหู่เป็นซึมเศร้าบ้างอะไรบ้างจากการที่เอาตัวเองไปพึ่งอะไรที่มันไม่สามารถเป็นที่พึ่งที่มันจะยกชูสภาพจิตใจให้มันสูงส่งขึ้นได้ใช่ไหมไปพึ่งไอ้อะไรเนี้ยไปขออะไรอย่างเงี้ยมีแต่ทำให้ตัวเองแบบจิตใจอ่อนแอมากขึ้นไอ้อ่อนแอลงอ่อนแอลงอย่างเงี้ยมันก็ต้องไปวิ่งแจ้นหาคนอื่นให้ช่วยมันอยู่ดีเดือดร้อนคนอื่นอยู่ดีมันหนีไม่พ้นหรอก
อ่ะ
อืม
มหาสมปองว่าอย่างใดเจ้าคะ
มันตลกตั้งแต่ไปไหว้ ไหว้หุ่นยนต์อะไรเงี้ยมันเป็นเหล็กเป็น